โปรเน็ตของ True อัปเดตมาใหม่ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 Mbps เล่นเน็ตได้แบบไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดสปีด ทั้งเดือนนี้คือเราสามารถเปิดเน็ตทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เน็ตด้วยแล้วก็โทรฟรีได้ด้วยทุกเครือข่ายเลย เดือนหนึ่งเติมเงินจ่ายค่าเน็ตแค่ 200 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ใครที่ยังจ่ายค่าเน็ตแพงๆอยู่อยากประหยัดตังค่าเน็ตไหมคะ ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดตังค่าเน็ตแนะนำมาสมัครโปรเน็ตตัวนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นโปรเน็ตของ True ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์นะคะ สามารถเอาเบอร์เดิมมาสมัครโปรได้เลยสำหรับใครที่ใช้ซิม True ระบบเติมเงินนะคะ สมัครได้ทุกเบอร์ไม่จำกัดอายุซิมเลยค่ะ ยังอยากประหยัดตังค่าเน็ตนะคะ แนะนำสมัครโปรตัวนี้เลยนะคะ ตัวโปรมีจำนวนจำกัดด้วยค่ะ ไม่ได้สมัครได้ตลอดเวลานะคะ โปรตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆ อยากให้ทุกคนรีบสมัครก่อนที่ทางค่ายเขาจะปิดโปรไปนะคะ กรณีที่เราเอาเบอร์เก่าเบอร์เดิมที่เราเคยใช้งานอยู่แล้วเนาะมาสมัครเน็ตจากของทางร้าน ตัวนี้จะมีค่าสมัครในครั้งแรกที่ 300 บาท โอน 300 บาทให้ทางร้านนะคะ เสร็จแล้วเติมเงินใส่เบอร์ของเราไว้เลยที่ 200 บาท เดี๋ยวแอดมินร้านเขาจะสมัครโปรเข้าในระบบให้ มีข้อความโปรเน็ตเข้าแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเติมเงินอีก พอเดือนต่อไปเติมเงินใส่เบอร์ไว้ 200 บาท ระบบต่อโปรให้เราอัตโนมัติค่ะ เน็ตด้วยโทรด้วยเติมเงินแค่ 200 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครโปรตัวนี้นะคะ จะต้องทำยังไงให้เรากดจิ้มเข้ามาที่รูปหน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลยค่ะ กดติดตามกดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์มาว่าสนใจสมัครโปรเน็ตของ True เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ